หมู่บ้านนี้มีตำนานเล่าขานกันว่าในทุ่งข้าวสาลีที่สวยงามนั้นมีเทพเจ้าหมาป่าคุ้มครองอยู่ ตำนานนั้นกล่าวไว้ว่าครั้งหนึ่งเมื่อในอดีตมีเด็กหนุ่มคนหนึ่งได้บังเอิญไปเจอเข้ากับหมาป่าในร่างมนุษย์ทั้งคู่ได้ทำสัญญาบางอย่างร่วมกันโดยมีข้อกำหนดว่ามนุษย์จะเก็บเรื่องนี้เป็นความลับและหมาป่าจะทำให้ข้าวสาลีในหมู่บ้านนั้นอุดมสมบูรณ์แต่สุดท้ายแล้วตำนานนั้นก็ถูกมองเป็นแค่นิทานหลอกเด็กไม่มีใครเชื่ออีกต่อไปว่าข้าวสาลีที่อุดมสมบูรณ์นั้นเป็นผลมาจากพรของหมาป่าโดยลอเรนซ์พ่อค้าเร่ที่ค้าขายกับหมู่บ้านนี้มาโดยตลอดก็ทราบเรื่องนั้นเป็นอย่างดีและในวันนี้เขาก็มาทำการซื้อขายไปปกติแต่เหมือนวันนี้จะมีเทศกาลเก็บเกี่ยวอีกแล้วแฮะช่างเฮ้คนนอกอย่างเราอย่าไปยุ่งเกี่ยวดีกว่าเมื่อค้าขายเสร็จเขาก็ได้ออกเดินทางต่อแต่ผ่านไปได้ไม่นานฟ้าก็เริ่มมืดซะแล้วเขาเลยได้ตัดสินใจแวะพักและตรวจสอบสัมภาระดูแต่เมื่อเปิดผ้าคลุมเกวียนออกมาเขาก็ต้องตกใจเพราะในนั้นมีร่างหญิงสาวนอนอยู่นี่เธอเป็นใครอ่ะทำไมถึงมานอนอยู่ตรงนี้เนี่ยเราชื่อเฮโร่น่ะเราเป็นหมาป่าในตำนานที่พวกเจ้านับถือนั่นแหละแต่ในตอนนี้เมื่อคนในหมู่บ้านเลิกศรัทธาเราแล้วเราเลยอยากกลับบ้านเก่าน่ะรบกวนเจ้าไปส่งเราหน่อยสิบ้านเราอยู่ที่ทางตอนเหนือนู่นน่ะความสัมพันธ์ที่ค่อยๆเติบโตขึ้นของทั้งสองใครอยากไปดูต่อเรื่องนี้มีชื่อว่า Merchant Meets the Wise Wolf เปิด Netflix ดูได้ตอนนี้เลยครับขอบคุณที่รับชมนะครับ